ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะฮะช่องทางติดต่อนะครับ ไลน์ แอดไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ซับพ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับมาดู พระ เครื่องสวยๆงามๆนะครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่นาคปกโพแขนหักศอกนะฮะเป็น สมเด็จ หนึ่งในพิมพ์นิยมนะครับจะเรียกว่านิยมสุดก็ได้นะครับเป็นพิมพ์นิยมสุดของ สายสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังสองสี่เก้าห้านะครับ เนื้อหามวลสารนี่ ปลอมกันไม่ได้นะฮะพระชุดนี้ มวลสารเก่าของวัดระฆังนะปกโพแขนหักศอก พิมพ์เอกลักษณ์ของหลวงปู่นาค พระที่ ไม่แทบจะไม่เจอนะครับยากหายากมาก ปกโพแขนหักศอกหลวงปู่นาค หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมวลสารเก่าวัดระฆัง น่าใช้ยาก เหรียญหลวงพ่อ พระชีนะครับ หลวงปู่ดุลนะฮะปลุกเสกนะเหรียญหลวงปู่ดุล ออกเป็นพิมพ์พระพุทธหลวงพ่อพระชี หลวงปู่ดุลวัดศรีบุรพารามนะครับห้าร้อยบาทแล้วกัน เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะฮะ แจกปีนังนะแจกปีนังประมาณปีศูนย์แปด นะสวยๆก็ห้าหกพันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หน้าเนี่ยก็สักเจ็ดสิบหลังสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่ ยังได้สวยอยู่นะแจกปีนังเอาแปดร้อยนะครับ แปดร้อยบาท หลวงพ่อจวนนะพิธีเดิมบางหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะพ่อจวนพ่อกวยร่วมเสก หลวงพ่อจวนหลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวน เอา เจ็ดร้อยแล้วกัน ชินราชหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับหลังจานเปียก ชินราชหลวงปู่ดูวัดสแก องค์นี้คือพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กนี่นะพิมพ์เล็กสุดของเขาเลยครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่น่าจะฝ่ามือได้นะครับ <laughs> นี่คือพิมพ์เล็ก หลังจานลายมือนะจานสวยๆ ชินราชเนี่ยดู เนื้อผง หลวงปู่ดูวัดสแก เนื้อผงแน่นๆเลยนะครับหลวงปู่ดู หลังจานด้วย สร้างจำนวนการสร้างเนี่ยประมาณ สองพัน องค์นะครับจำนวนสร้าง สองพัน องค์ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผงเน้นๆเลยองค์องค์เบลเลอร์เลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทหลวงปู่ดูวัดสะแก นางพญาหลวงปู่โต๊ะนะครับสองสี่เจ็ดห้านะ วันนี้มีการใช้มันนิดๆหน่อยๆนางพญาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี อ่าอกใหญ่ เอาไปพันสามร้อยนะครับพันสามร้อยเนื้อดิน สมเด็จหลังตาเมืองนะพิธีจตุรพิธพรชัยปีหนึ่งแปดหลวงพ่อกวย หลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู นะครับ หลวงพ่อแพรนะครับร่วมเสก หลังตาเมืองนะครับเจ็ดร้อยนะมีบิ่นนิดหน่อยนะได้มุมพอเป็นปกติของพระเนื้อผงอยู่แล้วเจ็ดร้อยบาท เหรียญสแตม สแตมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสแตมหลวงพ่อเกษมเขมโก ร้อนแรงมากราคา พระไม่มีตกเลยนะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสแตมหลวงพ่อเกษมเนี่ยหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาท สมเด็จหลวงพ่อแพรปีศูนย์เก้านะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปีศูนย์เก้า สมเด็จหลวงพ่อแพรปีศูนย์เก้า หลวงพ่อแพรปีศูนย์เก้า เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท สมเด็จวัดปากน้ำรุ่นสี่นะพิมพ์สามเหลี่ยมนะองค์นี้สภาพสวยมากนะครับ พร้อมเลี่ยมกันน้ำรักษาผิวอย่างดี นะสวยพระแทบจะไม่มีการกร่อนการกระเทาะเลยนะครับสวยมากรุ่นสี่ปากน้ำรุ่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับสามเหลี่ยม เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีศูนย์แปดวัดคานหามนะครับเลี่ยมเดิม หลวงพ่อกลั่นปีศูนย์แปดคานหาม นะอยู่ในพลาสติกเลี่ยมเดิมคลาสสิกมาก เลี่ยมโบราณแล้วกันเนาะเป็นแบบ พลาสติกประกบหน้าหลังไม่มีแกนกลางนะสมัยก่อนชอบแบบนี้จริงๆสวยมากนะครับเหรียญนี้ศูนย์แปดนะย่อนย่อนก็เจ็ดแปดร้อยนะเหรียญนี้เอาสักเก้าร้อยแล้วกัน หลวงปู่ดูปลุกเสกเหมือนเดิม เหรียญเซ็งลีฮอนะครับเซ็งลีฮอ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแขนจุดนิยมนะบริเวณนี้นะมีแขนจุด นะเซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษม ด้านหลังนะเป็นมังกรนะครับเซ็งลีฮอ เซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษมเขมโก จบด้วยตัวตัด พื้นเหรียญเนี่ยเหมือนเป็นคลื่นรัศมีนะครับ เซ็งลีฮอนะตอนนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ สามพัน กว่านะพระไม่ตกเลยนะเซ็งลีฮอ เหรียญระฆังเซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษมเขมโก หลังเป็นมังกร ตรงนี้ผิวลุ้งนิดๆ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะ สระโอยาวนิยมนะฮะสระโอตัวนี้นะ ขีดยาวนิยมรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อสุดวัดกาหลง นะพิมพ์นิยมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อแร่นะฮะเนื้อแร่ จมูกโด่ง เม็ดตาคมชัดนะพระศก เห็นพระไม่มีกระเทาะนะครับ หน้าหลังสวยสมบูรณ์นะเลี่ยมทองได้เลย นะเลี่ยมทองได้เลย เนื้อแร่นะครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเนื้อแร่ยี่สิบห้าศตวรรษ กริ่ง รุ่นแรกนะพระกิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อวิริยังนะครับ ที่ดังพระหินหยกนะพระหยกแกะนะนี่เป็นพระกริ่ง นะพร้อมกรอบ เอาหกร้อยบาทนะหลวงพ่อวิริยังหกร้อย เหรียญระฆังสามมิตินะครับ เหรียญระฆังสามมิติหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ เหรียญระฆังสามมิตินะครับ สวยมาก มงคลแปดสิบสามนะครับเขียนอะไรเนี่ยเพจ สุสานไตรลักษณ์ลำปาง ปีสามเจ็ด มงคลแปดสิบสามนะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เป็นบล็อกสามมิติ นะสวยมาก นะสวยมากสวยดุจทองคำเลยสวยจริง นะคนเอาไปเลี่ยมเนี่ยคิดว่าเป็นทองคำแน่ นะเอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท กิ่งเกษาหลวงพ่อพรหมนอนกล่องนะฮะพระเนี่ย เคยขึ้นถึง สองพัน นะกิ่งเกษาหลวงพ่อพรหมเนี่ย นอนกล่องเนี่ยได้ในในกิ่งเนี่ยมีเกษาหลวงพ่อพรหม นะมีประสบการณ์นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรูปเหมือนปั๊มกิ่งเกษา หลวงพ่อพรหม หนึ่งพัน บาทนะหนึ่งพัน บาทพร้อมกล่อง นี่โหถามกันไปเยอะมากหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนอนกล่อง สวยแชมป์โลก นะสวยแชมป์เลย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับสวยแชมป์ นี่ นอนกล่องผิวไฟ สวยมาก ผิวไฟหน้าหลังแดงแป๊ดเลยนะอยู่ในกล่องมีกล่องมาด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับของสวยผมก็ฟิตมาเหมือนกันนะ ปกติเหรียญหย่อนๆก็พันสองพันสามแล้วนี่เพิ่มอีกสองร้อยเอาเหรียญสวยไปเลยนะพันห้าร้อย คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะครับ นะด้านหน้าสวยนะเดี๋ยวดูด้านหลัง นอนอุ้ยนอนกล่องเหมือนกันนะครับดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับนะด้านหลังสวยมากนะครับตัวหนังสือ หน้าตาติดนะครับ องค์พระใหญ่ล่ำ นะกดได้ลึก ด้านหน้าก็สวยนะครับด้านหน้าก็สวยนะองค์พระใหญ่ล่ำเหมือนกัน นะ คมชัดลึกนะ กดได้ทั้งลึกทั้งหน้าและหลัง นะเอาพันสามร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทนอนกล่อง คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พันสามร้อย แล้วก็ กุมารขุนแผนกุมารทองนะฮะหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมปีสี่แปด นะพร้อมกล่อง งงมากในกลุ่มประมูลกันเป็นพันนะ แสดงว่ามีประสบการณ์นะครับขุนแผน สาม เค หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นอนกล่อง โค้ด เอาหกร้อยนะฮะเอาหกร้อย หกร้อยบาทนี่ไว ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเลยนะครับรีบเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ